มแม่สงค่าแม่สงปิปิน้องๆเอ้ยก็เอ้ยสิู้ปั่นแห้งข้าวใส่หม้อหอมกุกอกุกอนค่ะเอาเมื่อในเป็นวันที่16เดือนธันวาคม2521ค่ะในตอนในไดอ่อนปิปิน้องน้อเฮาค่ะมาด้วยเงาลายที่ในหม้อหอมตุ่มอิ๊ดนว่าจังหนังไหนค่ะออปอยก็เฮาคได้มาอบโอกันป๊าลองห่มโลมนค่ะเฮาคมาห่มด้วยอันน้าอิ๊นึงค่ะนในกเฮาคะไลหัน่า่โหนึงเกี่ยวกับเลยลองว่าจจึงลุมฟ้าค่ะเนาะว่า เมื่อคมตุ้มเป็นเมืองอันอมมิลองข่มลมแล่ไรโคบลองตั้งหยาเพิดไว้แห้งไหนคะอ๋อเมื่อวันที่สิบเหลือนทนที่หาปีสองเห็นเศร้าเอสวันเหลือนหาลับปีไต้สองเห็นหนึ่งป่าสิพานีในจะจึงลุมฟ้าลัดกล่าวว่าเมื่อคมตุม้มเลยถูกซื้อยืดอนาวันเมืองกว่านั้นเดมเข้าวตั้งสี่เหลือนเยาแล ย้อนลายหกหายซึกมานและปริมาณสีก้นเมื่อเลยลู่เสียงกว่ามีเจ็ดปากปายาวเงาลายส่นลลยก้นในเมื่อคมตุ่มในก่อเดดเป็นจ้านห้ยแห้งเหลือเศเปินในหลฟ้าว่าจังไหน อันเป็นผู้คานปากสุนโตแอนโตนิโอค่ะเนาะผู้นำในหลงจาดจึงลงมฟ้าไลาออกคอมุ่นสุนและสุนเป็นก้นจาดจึงลงมฟ้าสีลาติปางทรับเลี้ยงข่าวาวาก้นเมืองคมตุมอเนกการใจสารคัดลองยึดอนาวันมึงเลยไล่กัดเยียนนั้นไลยถูกไลยถูกคาแหมตายลูกตายกว่ามีเจ็ปากแปดปลายในนั่นก็เตป้าลูกอวันแลนางยิงตั้งน้ำไหนคะ อันไลฮับมาเจ็บก่อมีนับอ่านโฮเฮงซึ่งมันยึดอำนาจวันเมืองกว่าข้าวตังมีมาในสี่เลนเยา่าเมืองคมตุมในก่อเตลวาเป็นเมืองหนึ่งอันเอาลองปัญหากลในลุงฟาสีอํำจางจอยให้กังปันไลนั่นเย่าในคะ่ะ ฝ่ายซาจึงโลฟ้ายั่งลาดป้าวา่าลองตับซึ้งแลปลิกใจไล่หกห้สีเฮห,ห้ดอกก้นเมืองเดี๋ยวจะเมื่อวันที่หนึ่งเหลือนทนสองปีสองเห็นเศร้าเอ็ดมานั่นเนี่ยก็ต่อถึงวันเมื่อในก็ยังตึกหันอยู่ยังตึกหันมีอยู่ต่อถึงวัน,มใน,ใน,นเาามื่อในเนี่ยค่ะนางเฮงเงาไล่เมืองคมตุ่มป้อเดออไห้แห้งนันกออยู่ดีคริสตินซารา เบอร์กินานเนาะพ้องต่างเครืกตอนอยูแอ่นอันเกี่ยวเลยลองเมืองคมตุมกอยังตึกตึกส่วนให้กูเมืองเมืองแหลจุม้มกูจุม้มจอยหาตั้งออกปันเสียมกายังตึกส่วนถึงป้าของสีซึ่งมาหวาให้หันถึงสุวนเลยก้นตอกก้นเสีปล่อยปันขค้ืนก้นอันถูกดิ้งย่ำไว้จนั้นวันไหนเอค่เข้อมูลอันนี้เลยเพิ่อเอาาียมม่หของการข่าวได้ฟีดอ้อมใค่รออ พราะว่า,วาเฮาวคามาถ่อมต้วโหข้อมันเย่อห้าวคาก็ตกใจค่ะเนะาะจ้าจึงลุงฟ้าว่าเมืองคมตมเป็นเมื่ออันอันม,มีลองคมโลมเลค่ะว่าเฮีแลเพราะว่า,วาเฮาวคามาตัวเนาะกว่านกว่านกว่านเลยก็เฮาวคาก็ตีเลยหันค่ะเนาะลองคมลมก้นเมืองในมีติไรเลยค่ะนะอ่ากำนั้น,นว่ามันป้าวจะซื้อมันก็วันเมืองว่าสังวรจในเใน,ใน่เนี่ยมันก็สุกซากไหวจ้องเม่นค่ะมันสุกซากว่าสังวรจในเนเห็นไหม ในฐานะทีเฮาคาเป็นก้นเมืองค่ะเนาะเฮาคาเป็นก้นเมืองธรรมดาโยโย่ในแต่ก็อันลำลองหรือเสพเป็นสุดแต่ก็เฮาคาลุ่มลาด้วยถึงตัวเจ้าเก่าเข้าเนาะลุ่มลาด้วยถึงตัว ดยเจ้าก็ฮอคา่าเสเฮกังไว้ก่อนนะค่ะนะเนาะเมลยวในค่ะจมหนังตีค้าใสหมคหอมไรเก็บหอมตอมจู้คอมมลมามเมลยวค่ะนาะออันที่ฮ้อค่ะหลีฟังสต,ตีในกอติมีอยู่สองสามลองค่ะนะเปิดตาลองหอมลมเฮ้านั่นเนาะ้อที่หนึ่งในกอยิงเนอ,มอเมลยวในค่ะนะของเกี่ยนของย่ของใจกูเจอเจอมันขค้นกาค่ะนาะมันกาคืนมาแห้งนะ่ะจองแมนค่ะปะยอกองเงิน เงินในเปินเอาโตเงินแกเข้าคาเดร้ลอยปันเขามีเงินในปานเขามีเงินในเยเงินเขามีเงินในแอปพลิเคชันอันในเปินกลมใจเปินเด้เอาเงินเอาโตเงินก้้ยให้แหนมจอ่ะกํานนินเฮาเลยนะมันเฮาคัอะไรหันเนาะจอมเยเงินจอมปานให้ก้นกว่าไปเอาเงินในสมโพอิ์เต็มกว่าเสงลองปัญหาลองการเงินค่ะเนะาะค่ะกําในซ้ํซั กน้นเฮาคันเน่มันยาเพโควิดอยู่เอานะเมื่อปีกายก็ยาเพคโควิดอยู่ปีนี้ก็มายาจังเลยแทงเฮเนก้นจังลเลยให้การลีลิค่ะเนาะก้นจังให้การไรลีลีประว่าจังเลยให้การลีลิอําจังกาขายลีลีเฮหน,าาน,จจนีมม่อําใจค่ะกาใจใยซ้านํามาอีหังอีหังก็กาเงื่อนเข้าซ้ามีเงื่อนออกซ้านําม,มา,น,มานามาเนี่แน่นอนนะคะเนาะก้นหลักก้นโจรตีเหลืองน้าเนค่ะเนาะก็ฟังกันนานำขนาะดลองได้ก้นหลักก้นโจรเนี่ยมัน เเหลืองน้าในคนหลักก้นจนอันวาน,นั่นมันเตจ,จังมาหลายลายมันก็ก็เตมาเฮมันหลักมาโจนกําซื้อให้หนันก็มีมังก็ในเหมือนเจิงว่าเอาโคของมาขายหา่เออมาขายปันซืสองซิงเกอร์มังก็ก็อโลยเฮาเดียวคขํามาป่องเ้าเดียวคข,ขําแนเซนสาข้อในสองวัดเข้ามาป่องสูงเอาเฮอเงินย้อนหิมเงินสูงแสนแก้ว่า ส่วนเอาข้าม้อนได้ไวหลยมลบไม่ได้แส้เฮาเอาข้าม,มาปองไว้ให้ลูกเนี่ยอันนี้ก็ฟังขะนะเมื่อกลางวันนั้นเฮาค่าก็ฟังกำหนึ่งเยาวคะ่ะว่ามันมสั่งถูกเพื่อนจะเอาคำปอมมาปัน่นเฮาให้ไหนะค่ะนะคำตู่คำปอมอันนั้นก็ข้าเต็มห้าเลยเจ้านนั้นค่ะนะเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นแทงตอนหนึ่งดีอันเฮาค่ะรีฟังคะนะ่ะเนาะลองเงินลองค้าเม,มื่อเร็วในค่ยาก็กาแห้งหนาวว่ะอ่าเฮีป่อเปิ้ลมาเปิ้ลว่าเจิงเหือ เปิดมาขายคัมป้อที่เฮาเจเนเฮาก็หลุดเลยวัวเนาะว่ะว่าคัมเน่จ่องมั่นใจอันแจดอันเต้มั่นในเฮาหลุดเลยสติพระอินให้ไหนคันเนาะกำน้ำก้นเฮาคัมป้อสติพระเจิมโตข้าวใส่หม้อหอมน้ำมาป้อนว่าเออเฮามีคัมครึ่งเออหนึ่งมูหนึ่งแป้เฮาเต็มาปันสูไว้ก็ยังเฮายันกุ้งสูก้านใดก้านใดเนี่ยมันแกมีมจอะไรเฮาก็ยุ่มใจกันอ๋อรายการแล้วก่ะให้ไหนฮะเมื่อก่อนได้มันก็เต็มมีปัญหาใกอ้กานเมื่อเหลียวในในก้นในมันทบกินน้ำแห้งหนายาวกำนัลแลนกัันนนะใมตเหลองน้ เขากลับฟังไว้ก่อนหลีนอนอันไ้นนแทางตอนหนึ่งเฮค่ะ,นะะเนาะปยอกก็แทงอันหนึ่งตีอันเตียนข้าวใส่หม่อมแค่ยอนฟังในลองตั้งกินลองตั้งกินให้ขาวขารอลเลยฟางนำ้นำ,นำป้นป้นเอาตั้งกินอย่างมากคว้ยววทีพักดูเฮิร์นเฮาตีนาเฮิร์นเฮาป้าเข่ามหูวผ่าเป็นก้อนไหลเอามาไว้ในเ้าอย่าเป็นลาลีกินค่ะนะอย่าเปลาลีกินเหียวอ,อะไรปราวาพี่น้องข้าวกวากาดัด กวาดออกเอ็นออกแห้งกว่าทีิเลสิมว่าเอาน้ำในใส่เตาเหี่ยวก็กวาป้อกินยอ่อก็เอาน้ำเอาเต้าน้ำไว้น้ำลดว่ะสังว่าจะใน้น้ำลดเคืองเขาจะในกันเนาะวะเฮ้ย้อมาถึงเื่อนเขาเต้าน้ำมาก,กินขึ้นเห็นใน,น,อ,น,นอันในอันในเขาใส่หอมขย้อนฟางค่ะนะเข่าหูห้เนาะเมื่อพองทีห้าขากวาด กาดก่าหังอยู่นั่นเปิ้นเอาอยาอีสังมาสายเพดิที่แนะนาเฮาเนี่ยอันในเฮ้าขาก็หลบฟังเมื่อกไกในเขาตึกหันมันมีตึงป,ะปะอนตอนหนึ่งคับปันตอนสวนมีนางยิงก้อนหนึ่งมันก่อไปมันมันเอาเต้ำำเา้นาเนี่ยข่าวกวากวากินะนะเยนะเป็นเต้า้ําของมันเนี่ยกํไหนมันก็กินน้ํเยาะมันก็มันนังลือเฮ่อ,อเฮลก็มีก้นค่ะนะมีก้นในเอาเต้า้ําตีเหมือนกันเป็นเส้นเดียวกันเนี่ยเอาเต้า้ําของเปิ้นเนี่ยมาตําปั่นมันยาก็เอาเต้า้ํามันก่าเฮ็ดจังไหนฮะ ตอนนำอันเปินเอามันลายเอาต้อนนำมันก่อนอันเปิ้นนสายยาไว้อ่ามันนั่งนิ่มหูโตเยอนเปว่ามิกมันก็เหมือนกันเป็นมิกนําเหมือนกันนํามันตั้งนํามันก็มีเหมือนกันนั่นน่ะมันเป็นช่องตัวแหววอ่ะเมื่อมันเริ่มโตเมื่อมันสติตัวนั่นไหนเปินก็เฮ็ดแกงเอาน้ำในถอกให้เปยงเหมือนเจิงนำี่มันกินให้ก็แบบนำของเปิลเปิส่ยาไหวก็กวาดลายเอาต้าน้ำมัน เฮ็ดจังในอะอันนี้ก็เฮาหลบฟังค่ะนะวันไรค่ะเนาะมันจังเกิดขึ้นเป็นมาออเพราะว่าเป็นน้ําตั้งกินเฮาน้ําเฮาน้ําสมน้ําหวานนำหางเส้นวานเนี่ยเฮาค่ะอย่าไปเอาผัดโตเฮาค่ะเนาะอย่าก็อย่าไปละลิตั้มไหวตีไรในค่ะเนาะอันนี้ตอนนึงก็แค่เป็นฟังขนาดตอนฮ้อนลองห่มลมของเฮาในฐานะที่เฮาค่ะเป็นก้นเมืองนั่นน่ะเนาะ ปบย่อก็แทงตอนนึงในก็ลองไฟค่ะเนาะวงวังในเฮาขาก็เตะเกลเลยหันมาไฟไหมตีนันตีนันไหนลองไฟในก็หลีฟางค่ะแทงอันนึงก็ลองนำเจ้านค่ะเนาะลองนำนำกินนำใจค่ะนะไฟฟ้าเะ้าน่ปีนหฮาคามังเจอดิมี่เอ่อไฟฟ้าห้างกล้วยได้ก็เดมีปัญหาเนาะงมิดนำหมอห้างกล้วยกลมเลยไม่ใจนะคะนะอ้อค่ะเน่ก็ปอดอ่อนตอนนึงเอามาอบรัดใค่ในบรรพีน้องห้าขาเนาะภายหลังดีแค่ฟังถึงได้ก็ได้เสียตึงเหือกอ เดียมาปันไรฮานะทีนนคอมเมนต์ค่ะนะก็มีสังหอกก็ฟังเนยกันค่ะเนาะไก่เพ่ก็ให้ไว้เพ่ไว้ก่อนค่ะเมื่อเล้วในเนี่ยประวันเมืองสุกหวังเงาไล่การหากินเล่งต้องอยาวาันใดรองเจ้านีมันเด็ดจ,จังเกิดขึ้นนั่นน,ะนะ่ะเนาะอ๋อค่ะอ๋อค่ะยืนจมพิลค่ะกูก็ที่รับถอมัผนแห้งค่ะเนาะอยัในให้กูก็อยู่หกินวันแล่รอดเพ่กันเซกัมคาน้องเหม่สนงค้าเหมส่สนรงค่ะ